จ้าสวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีครับผม มื้อนี้สิมา เฮ็ดนี่ครับ
พาเฮ็ดหยังกินน้อวันนี้
ตำหนวดหมึก
โอ้พี่น้อง
ครับผม หนวดหมึกยักษ์
เป็นตาย้านเดะ <laughs>
ครับ
พู้นน่ะ เอ้ย
พ่อปอมเพิ่นนั่นกำลังข้าวน้ำไก่อยู่
จ้ะ
เดี๋ยวเพิ่นหิวแล้วล่ะแต่ว่าข้าวน้ำไก่ทันแล้วเดี๋ยวเพิ่นแล้วมันก็ย่างมาแล้วพอดีล่ะครับสิแล้วพอดี
จ้ะ
มื้อนี้สิ เฮ็ดไอ้ ตำซั่ว หนวดหมึก
จ้ะก็มีข้าวปุ้นนะคะ
ครับผมมีข้าวปุ้นแล้วก็ พริกบักเขือเลนมื้อนี้มีบักกอกนำพี่น้อง
จ้ะ
ก็แล้วก็บักนาวบักฮุ่งบักฮุ่งนี่เป็นบักฮุ่งพิเศษครับบักฮุ่งติ่ง
จ้ะ
ฮุ่งสาย
แซ่บคักเพิ่นว่าบักหุ่งอันนี้แม่นบ่
ครับ แม่นๆๆแล้วก็น้ำโอโนะ
จ้ะ
เดี๋ยวผมสิหั่นหมึกอะไปลวกก่อนพี่น้อง
จ้ะ
มื้อนี้ก็สิใช้เตาแก๊สดอกพี่น้องเพราะว่า อากาศเพิ่น จักมันสิตกบ่ตกฝน
<laughs>
มันเป็นตาย้าน
คราวเดียวก็ปุกปิกปุกปิก <laughs>
ครับ ช่วงนี้อาทิตย์หนึ่งเลยเนาะแม่
แม่น
อาทิตย์หนึ่งแล้วพี่น้อง ฝน คือจั่งเพิ่นสิตกบ่ตกหมดมื้อ
สวัสดีครับ
นี่
ว่าเห็นเอียงนู้นบ่เนี่ย
เดี๋ยว ผมหั่นไอ้นี่เสร็จพ่อก็เอาไปลวก เนาะ
พ่อใหญ่ยกขึ้นเบิ่งกันน่ะพ่อใหญ่ เจ้าว่าแม่นหยังนั่น
หมึกยักษ์พ่อ สิตำซั่ว
ครับเพีย แล้วหางมันนี่
เอานั่นขึ้นอีกอะพ่อใหญ่น่ะ
ตำซั่วหมึกยักษ์พี่น้อง
นี่ครับมากินน้ำกันเด้อครับ
เอ้ย เคยกินบ่พ่อใหญ่จั่งซี้
บ่หลิว
เคยกินอยู่ตัวน้อยว่าติ
<laughs> อันนี้หางนี่ก็ดอเนาะ
จ้ะ
คุมื้อมัน คล้ายๆว่าเพิ่นเข้าถึงกันหมดแล้วล่ะคุมื้อนี้เนาะ
อืมเรา
แม่นครับ
สมัยแต่กี้มันบ่ได้กินแล้วคนบ้านเรา
จ้ะ
เห็นก็มีแต่ ว่าจักแม่นหยังล่ะว่าติ มีแต่หมึกอิหยังก็พ้อไอ้หมึกอันแห้งๆบางๆเนาะแต่กี้เนาะ
มันน้อยนี่ละ
จะมาเบิ่งนำกันอีกเทื่อหนึ่งจ้า
ครับผม
โอ้หม้อเราเดือดแล้วเดะเนาะพ่อใหญ่บัดโอ้พู้นน่ะพ่อใหญ่
เดือดแล้วตอนนี้เขาสิลวก
เอาลองดูพ่อใหญ่
เอา ลวกกันเลยครับ เราจะไป ตำปลา ตำซั่ว
ตำปลาตำทะเลเนาะพ่อใหญ่
แม่นครับ เห็นแต่เขาเจ้าตำบ่เคยตำเทื่อหรอก
นี่แล้ว
ตำลองเบิ่งกันนะว่า
เห็นแต่เขาเจ้าตำเนาะพ่อใหญ่ <laughs> แต่ว่าบ่มีกุ้งบ่มีปูจ้ะมีแต่ปลาหมึกนี่ก็พอแล้วเนาะพ่อใหญ่
นี่ละ
อู้แต่แซ่บคัก
พอแล้วมั้ง น้ำออกตัวบัดนี้ โอ้ย คือว่าลวกเด้อพี่น้องเอ้ย สว่าแนวอื่น ลวกคักๆ โอ้โห
นี่ หมึกก็ลวกมาเรียบร้อยแล้วจ้ะ
ครับผม อันนี้ก็สิได้ แล้วเด้อบัดนี้ นาวครับพี่น้อง มื้อนี้เราสิได้ออกเฮ็ดรสจัดๆแหน่ เพราะว่า เพิ่นสิ ใส่นมจีนหลายแล้วก็ใส่ปลาหมึกครับพี่น้อง
จ้ะ
ก็สิเครื่องเทศก็สิครึ่งต่อครึ่งพู้นล่ะ สิเพิ่มขึ้นมาอีก2เท่าโต
เว้าบ่ทันได้เฮ็ดก็น้ำลายแตกแล้วพี่น้อง
หิว
<laughs> เป็นตาแซ่บแท้น้อเนาะเนาะ ถ้ามาอยู่มากินนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
ครับพี่น้อง
ใส่เครื่องบักหลายเลย
เราสิเน้นเครื่องเทศหลายๆแหล้วมื้อนี้ เพราะว่า เราสิตำซั่วขนมจีนข้าวปุ้น ใส่ไว้ก่อน เหลือหน่วยหนึ่ง ช่วงนี้มะเขือเทศราคาบ่แพงพี่น้อง
จ้ะ
ใส่หลายได้ อันนี้ใบเลื่อยครับ ผักใบเลื่อย
คันตำทะเลตำนี่คือเพิ่นคือใส่ผักใบนี้ฮะ
จักเขาเจ้าพาใส่
คันบ่ใส่เนาะเป็นตำทะเล <laughs> เออ
แต่เพิ่นก็สิมีพิเศษของเพิ่นอย่างหนึ่งคือเพิ่นสิหอม ออกรสแบบหอมเลยล่ะเป็นหอมคนละอย่างกับ
เออ
ไอ้ผักอื่น จะมีอีกผักหนึ่งน่าใส่คือกันครับพี่น้องพวกกระเทียม
อืม ใบมันติ
ใบกระเทียมครับ
อ๋อ
โอโนะ ขาดบ่ได้ครับพี่น้อง
บังไว้ไว้แหน่บังไว้แหน่
แฮ่งอายอยู่
<laughs>
บ่เป็นหยังดอกพ่อปอมว่า บ่เป็นหยังใส่หลายได้ว่าซั่น
<laughs> ใส่หลายแซ่บหลาย
ครับพี่น้อง นี่มะกอก
เอ้ ย เบิ่งเด้อพี่น้อง
กอกอีก3หน่วย กอก3หน่วยพี่น้องแล้วก็มะนาวมะเขือเลน มันสิตำรวมเลยครับตำรวมขนมจีนตำขนมจีนปลาหมึก หนวดหมึก นี่แหละครับเขาเจ้าว่า ถ้าไปซื้อเขากินแพงแพง มันก็โอเคแหละเพราะว่า เครื่องเทศเพิ่นหลายเนาะ
แม่น
ว่าแพงก็บ่ได้เราซื้อ
คั นบ่ใส่หลายมันก็บ่เป็นตากินเนาะ
ครับ
มันก็
เราสิเอาขนมจีนใส่ทีหลังเพิ่นล่ะพี่น้อง กับหมึก ได้แล้วครับ แล้วเราก็เอาขนมจีนลง
ขนมจีนลง ขนมจีนก็เป็นก้อนตาฮักคือหยังนี่
ขนมจีนนี่ กินได้คู่อย่างครับพี่น้อง กินลงเสร็จ หอมแล้วพี่น้องหอมแล้ว
โอ้ผู้ซิมกำลังอาบน้ำอยู่พี่น้องบ่อาบน้ำ4มื้อแล้ว
กินเสร็จแล้วก็ เราสิเอาหมึกลงเลยพี่น้อง
ป๊าดคือล้นครกแล้วเนาะบัดนี้
นั่นละมันคลาสสิก
<laughs>
ครกมันน้อยตัวนี้นะ
เออ
ครกนี่ก็ประมาณ300ครับพี่น้อง
อยู่บ่บุ300
เอาใส่นิดนึงก็ได้แล้วเราจั่งสิเอานี่ไปคลุกข้างนอก ถ้างั้นเพิ่นล้นครก นี่เอาล้นเลยก็ได้พี่น้อง มันจะงาม
โอ้พี่น้องเอ้ย
กินเพิ่นก็สุดยอดแล้วพี่น้อง เอา จะมากินนำกันพี่น้องบัดนี้แล้วครับ
จ้าโอ้แล้วล่ะเด้อพี่น้องบัด
ครับพี่น้อง
น่ากินแล้วแล้วจ้า
ครับของแท้
ปอด
เอาเอิ้นมากินหมดตำบลเลยครับมื้อนี้ ครับ
โอ้
กินตำสม
มื้อนี้ พ่อป้อมอยากกิน
เมนูแบบนี้ละมื้อนี้
เมนูทะเล
อาหารทะเลจ้ามื้อนี้
อากาศร้อนแล้วกินตำสมตัวบัดนี้ โอ้มาเด้อครับพี่น้อง ทุกคนบัดนี้ ชิมมือนะ ต้องซิมละ
ได้พอ จังบ่ นี่ครับ กินแบบสะใจไปเลย ทำเองกินเอง FC เพิ่นมากินนำแหน่บัดนี้เอิ้นมากินนำทุกคำเลยบัดนี้มันหลายพี่น้อง
เอิ้นสุภทุกคนแหละครับ นี่เขาเอิ้นมาตำนี่ก็ตำทะเลเดือด
ขนมจีนทะเลแล้ว
ถึงสัว
ทั้งลาวทั้งไทย
<laughs> โอ้ ถ้าท่านว่าบุญนี่ที่กินกับปุ่นแล้วเด้อพี่น้อง ปกติแล้ว คันบ่แม่นบุญเดือนสี่หรือว่าบุญพระเวทนี่บ่ได้กินนี่ข้าวปุ้นเด้
อืม
จะว่าสิเป็นบุญได้ว่าซั่นโอ้ยเอาเข้าไปมาไว้ตำบักแหลกก็บ่เป็นบัดนี้ ตำอยู่หั่นล่ะ
อืม
ซุมื้อนี้บ่ได้ตำครับพี่น้องเขาเจ้าบีบไปถาแล้ว โอ้ มาเด้อครับเด้อพี่น้องทุกผู้ทุกคน บ่สุกแม่มือก็ได้มาเด้อครับ ทางลุงรอเฮาก็ได้
อืมครับ
เราตำเองนะครับนี่
กับเราซื้อเป็นจั่งใดพ่อใหญ่แตกต่างกันบ่
มันบ่ต่างกันหรอกครับแซ่บเกลื่อนบ่คักเลย
เราเฮ็ดเองเราก็ได้ใส่ หลาย <laughs> เราไปซื้อมันใส่เราได้น้อย
เดี๋ยวใส่มาเนาะ
<laughs>
คือเพิ่นก็ทำใจแล้ว
จ้ะ
ใส่หลายหลายเพิ่นก็สิลุกขึ้นเนาะ
อืม
อันนี้เขาบ่ได้ขายเฮ้ยด้วยกินพี่น้อง เราสิใส่ส่ำใดก็ได้ละ เพราะว่าเขาบ่ได้ไปขายหรอกเจ้า ส่วนน้ำก็ดีคือเนาะ
อืม
ข้าวปุ้นแซ่บๆพี่น้อง มื้อนี้กินข้าวปุ้นแทนข้าวพี่น้อง
ยามเว้นบ่ค่อยกินข้าวดอกคนผู้ใดก็ได้ เพราะว่า ส่วนมากเขาจะกินตำบักหุ่งหยังไปจังซี่ล่ะแต่ว่าตอนแลงเขาเจ้ากินข้าวดีอยู่เดะ
แม่นเด้อเนาะ บ้านเรา
เพราะแม่นยามเว้นเขาเจ้าบ่ค่อยกินปานใดดอก บ่ได้ว่าหรอกว่าคือกินเพิ่นก็กินคือกัน แต่ส่วนมากเขาเจ้ากินที่ล่ะ กินจับแซ่บ
ส่วนมากอยู่กรุงเทพผมก็กินสองเที่ยเดะพ้อ
นั่นแหละเป็นซั่นล่ะ
ยามมื้อเช้านี่สิกินสวยๆแม่นบ่
ผมเฮ็ดงานยามคืนผมก็เลิกงานมาผมก็กินประมาณ8 โมงผมกินแล้ว
อืม
แล้วก็ยามแลงผมไปกินอีกเที่ยหนึ่งก็ประมาณเที่ยงคืน
โอ้
เอาละ
ยามเที่ยงคืนไปกินอยู่ไสมีผู้ขายอยู่บ่
นะ
กรุงเทพแหมแม่มันบ่อึดเด้อร้านค้า
อา
มันขายตลอดละนี่เตรียม
ร้านตามสั่ง ครับร้านลาบร้านก๋วยเตี๋ยว
โอ้
เปิดถาดใหญ่ๆก็เบิดเลยพี่น้องบัดนี้ อืม
อืมครับ อากาศเป็นใจ ร้อนจักหนาว ครับพี่น้อง
โอ้ยฮ้อน เผ็ดเหือแตกเหือแตนแล้วบัดนี้
อืม
บ่พอเดะ
กินได้ส่ำนี้ล่ะผมก็ได้ สมก็ได้แต่ว่าก็ ถือว่ากินได้หลายอยู่
อืม
มาเด้อครับพี่น้องกินตำส้มตำนั้นกันมื้อนี้ก็จนว่าพอแห้งแล้วล่ะมื้อนี้เฮาสิไปจังไดตอนไหนก็จัง บ่จังว่ากันอีกทีนึงเด้อครับบัดนี้ก็ได้มื้อนี้เฮาก็ว่ากินตำซั่วปลาหมึกใส่ ข้าวปุ้นใส่ บักหุ่งเนี่ยแหละครับผม เอิ้นว่าเอิ้นตำทะเลแต่เฮ็ดจังไดนี่ล่ะ นี่ก็บ่ทันได้จักชื่อมันเด้
อืม
เฮาก็กินจนสิเบิดแล้วล่ะครับโอ้เผ็ดๆวันนี้เผ็ดน้ำก้น
ตำมั่ว
ขอบบุญขอบคุณ แฟนคลับแฟนเพจเฮาทุกผู้ทุกคนเด้อครับหรือว่า FC เฮาทุกผู้ทุกคนผู้เจ้ากดไลค์กดแชร์หรือว่าเขาเจ้า ติดตามเบิ่งว่าไปหันไปนี่จังซั่นก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆทุกผู้ทุกคนครับหรือว่าการงานอิหยังก็เจริญรุ่งเรืองกันทุกผู้ทุกคนเด้อครับสำหรับมื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ